สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอสาธิตการ ใช้เซิร์ฟเวอร์เช็ค KNOX สำหรับ Samsung นะครับ อย่างที่เราทราบกันดีว่าในส่วนของ Samsung ที่ออกมาจำหน่ายปัจจุบันนั้นนะครับ ก็มีเครื่องที่เป็นรูปแบบ MDM Lock นะครับ ก็คือในส่วนของ Grab Taxi ก็ตาม Operator Lock อย่าง AIS DTAC 2 หรือที่เราเรียกกันว่าเครื่องรายเดือนก็ตาม รวมไปถึงเครื่องล็อกองค์กรต่างๆ และ ก็ล่าสุดเลยก็คือเป็นในส่วนของการล็อก Samsung Finance ไม่ว่าเครื่องนั้นๆจะถูกใช้ได้อยู่ หรือโดนล็อกไปแล้วก็ตามนะครับ เราสามารถเช็ครายละเอียดได้ก่อนที่จะมีการซื้อขายเครื่อง หรือมีการรับซื้อรับจำนำเกิดขึ้นนะครับ เพราะถ้าเราไม่เช็คก่อน เราไปเจอเครื่องที่ปลดล็อกมา หรือเจอเครื่องที่ยังไม่ถูกล็อก แต่เราเช็คไม่เป็นเนี่ย เวลา จะเกิดการซื้อขายเครื่องล็อกก็ต้องมานั่งปลดบางตัวก็ปลดไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ มาดูการใช้งานผมเป็นเพียงตัวกลางในการเชื่อมต่อระหว่างคุณเข้ากับเซิร์ฟเวอร์ของ Samsung นะครับ เพราะฉะนั้น รูปแบบการใช้งานเซิร์ฟเวอร์เช็คนั้นมีต้นทุนในการทำงานต่อ 1 เครื่องต่อ 1 เครดิตนะครับ เรามาเริ่มกัน นะครับในเซิร์ฟเวอร์ rightonknox.com นะครับ ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ผมทำขึ้นมานะครับ เพื่อเป็นตัวกลางในการเชื่อมต่อเราเข้ากับ Samsung Server นะครับ อัตราการเช็คนะครับ รายละเอียดการเช็คก็จะอยู่ที่หน้าแรกนะครับ ประมาณนี้ตัวอย่างเลยนะครับ 1 การเช็คเท่ากับ 1 เครดิตนะครับ 1 เครดิตเท่ากับ 35 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถเช็คเองได้ตลอดเวลานะครับ ตลอด 24 ชั่วโมง พูดง่ายๆว่าเช็คฟรีไม่ใช่ พูดง่ายๆว่าเช็คได้ตลอด 24 ชั่วโมง ทั้งในมือถือแล้วก็หน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับ แต่ไม่ฟรีนะครับ บอกก่อนนะครับ เพราะว่า ผมก็มีต้นทุนกับทางปลายทางนะครับ ผมแค่ เป็นตัวกลางในการเชื่อมต่อคุณเข้ากับระบบการทำงานที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นการแสดงผลทุกอย่างออกจาก Samsung Server นะครับ ตรงไม่มีผิดพลาดนะครับ กำชับนิดนึงว่า อีมี่ที่พิมพ์จะต้องถูกต้องและจะต้องเป็น อีมี่ 1 เท่านั้นนะครับ อีมี่ที่พิมพ์ในเครื่อง เพื่อเช็คกับระบบจะต้องเป็น อีมี่ 1 เท่านั้นนะครับ อีมี่ 15 ตัว อีมี่ 1 เท่านั้น ใช้ อีมี่ 2 ไม่ได้ พิมพ์ อีมี่ ผิดไม่ได้นะครับ จะต้องเป็น อีมี่ 15 ตัวจาก อีมี่ 1 เท่านั้นนะครับ หลัง slash อีมี่ ไม่นับนะครับ เพราะฉะนั้นจะนับจากซ้ายไปขวาได้ 15 ตัว แล้วเอา อีมี่ ไปเช็คนะครับ โอเค เรามาเริ่มกัน 1 เช็คเท่ากับ 1 เครดิต 1 เครดิตเท่ากับ 35 บาท เพราะฉะนั้นตอน 1 การเช็คนะครับเราจะมีต้นทุนในการตรวจสอบอีมี่ที่ 35 บาท ดีกว่าเครื่องหลุดจำนำมา หรือจะมีการซื้อขายแล้วเครื่องนั้นล็อกขาดทุนเป็นพันเป็นหมื่นนะครับ เรามาเริ่มกันครับไปที่ rightonknock.com นะครับกดไปที่ sign in ครับ หลังจากกดไปที่ sign in แล้วในกรณีที่เรายังไม่มี user เนี่ยเราต้องสมัครก่อนนะ เราก็ต้องกดไปที่ sign up ครับ sign up คือการลงทะเบียนนะครับ หลังจากนั้นก็พิมพ์ user ที่เราจะใช้แล้วก็อีเมลที่เราใช้งานอยู่ รวมถึง password ที่เราต้องตั้งขึ้นมาเองนะครับ แล้วก็ติ๊ก I agree นะครับ เรามาเริ่มกัน ผมก็จะพิมพ์ไปอย่างนี้ เรามาใช้ของผมไม่ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะ ปิดไปนะครับสำหรับของผมที่ทำเป็นตัวอย่างผมก็จะ สมัคร user ขึ้นมา ต้องเป็น Gmail ที่เราใช้งานอยู่จริงนะครับ ตรงนี้ก็เป็น Gmail นะครับ อันนี้ก็เป็น user นะครับ แล้วก็ password ก็ตั้งขึ้นมาครับ หลังจากนี้เรากดตรวจสอบให้เรียบร้อย Gmail ถูกต้อง User ถูกต้อง Password ที่เราตั้งนะครับ กด Sign up ครับ Sign up คือการลงทะเบียน Register Success นะครับ ลงทะเบียนเสร็จแล้ว ก็จะกลับมาที่หน้านี้ พอมาที่หน้านี้เราก็ใส่ Gmail ที่เราใช้งานครับ ที่เราลงทะเบียนไปเมื่อสักครู่นี้ แล้วก็ Password ที่เราตั้งเมื่อสักครู่นี้ นะครับ กด Sign in พอกด Sign in เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่าเครดิตของเราเนี่ยมี0เครดิต ไม่มีเครดิตเลยนะครับ ก็ต้องเติมเครดิตเข้าไปก่อน ขั้นต่ำ10 เครดิตครับ เซิร์ฟเวอร์ทำงาน 24 ชั่วโมงครับ ไม่มีหยุดสามารถเช็คเมื่อไหร่ก็ได้ตอนไหนก็ได้นะครับ ตลอด เวลา นะ โอเคครับผม ทีนี้ ในกรณีที่จะซื้อเครดิตนะครับ หลังจากเราลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็แจ้งไปที่เพจนะครับ ที่เพจ GSM Online TH ว่าต้องการเติมเครดิตเช็ค Samsung ครับ ค่ะ นะครับ ต้องการเติมเครดิตเช็ค Samsung ของเซิร์ฟเวอร์ Rion Kenox นะครับทางเพจเขาก็จะขอ Gmail ที่เราทำการลงทะเบียน หลังจากนั้นเขาก็จะเติมเครดิตเข้ามานะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมกำลังจะเติมเครดิตเข้า User ตัวที่ผมกำลังทำวิดีโออยู่ 10 เครดิต นะครับ ผมเติมแล้วนะครับ พอเติมเสร็จแล้วตรงนี้ยังมีศูนย์กด refresh 1 ครั้งครับเราจะเห็นว่าเครดิตเข้ามาแล้วนะครับ โอเค หลังจากเราแจ้งไปที่เพจ GSM Online TH นะว่าต้องการเติมเครดิตเช็ค Samsung เนี่ย เสร็จปั๊บนะครับ เราก็จะมาอยู่ที่หน้านี้ จะสังเกตว่าหน้านี้ตรง History เนี่ยจะยังไม่มีอะไรเลยนะครับ จะยังไม่มีประวัติการเช็คนะครับ ก็ไปที่หน้า Dashboard ครับ เราจะต้องอยู่หน้านี้นะ กดที่หน้า Dashboard เราจะอยู่ที่หน้านี้ ผมมีตัวอย่าง IMEI ครับ ในกรณีที่เราจะเช็คอย่างสมมุติว่าผมมีเคสนี้เนี่ยผมมีเครื่องอย่างนี้เนี่ย อย่างเงี้ย การแสดงผลจะตรงกับตามนี้ทุกอย่างเลย ทีนี้เนี่ยในการแสดงผลเนี่ยนะครับ อย่างตัวนี้ ถ้าเครื่องไม่ล็อกสถานะจะขึ้นคำว่า no นะครับ จะคำว่า not lock นะครับ แต่ถ้าล็อกจะบอกคำว่าล็อกเลยผมมี IMEI ตัวอย่างครับ IMEI ของเครื่องเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ คือถ้าเครื่องที่ล็อกเนี่ยนะครับ ถ้าล็อกนะ อันนี้ผมกดเช็คนะ ก็จะแสดงผลเลยนะครับ แสดงผลทันทีเลยนะ เห็นไหมครับ status เนี่ยจำไว้เลย เราจะดูแค่ตรงนี้ เราอาจจะไม่ได้สนใจข้อความพวกนี้หรอกนะครับ status ถ้าเท่ากับ on ต่อให้เครื่องนั้นใช้งานได้อยู่ ถือว่าเป็นเครื่องล็อกครับ เพียงแต่ว่ายังไม่ค้างค่าบริการ ยังไม่ค้างบิลนะครับ ซึ่งก็จะตรงกับเนี่ยครับข้อความที่ระบบแจ้งเตือนขึ้นมาแบบนี้ นะครับ ตามนี้เลยเห็นไหมครับ ตรงกันทุกอย่าง ในกรณีที่ล็อกแล้วเนี่ยมันโชว์แน่นอน แต่ในกรณีที่ยังไม่ล็อกหมายถึงเครื่องใช้งานได้อยู่ เราจะดูจาก status ถ้า status เป็น on เมื่อไหร่ นะครับ ตีไปว่าเครื่องนั้นเป็นเครื่องล็อก ไม่ว่าจะเป็นรายเดือน Grab Taxi หรือ Finance หรือเครื่อง MDM องค์กรต่างๆนะครับ เราจะตีกันจากตรงนั้นนะครับ โอเค ผมก็มี IMEI ที่2นะครับ IMEI ที่ 2 กดเช็ค ทุกครั้งที่เราเช็คระบบจะตัดเครดิตไปอัตโนมัติเลยนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าระบบบอกว่า on มันก็จะมาพร้อมกับความอย่างข้อความอย่างเคสนี้เนี่ยเครื่องล็อกไปแล้ว นะครับ เครื่องล็อกไปแล้ว มันยังไงก็ on แน่นอน พร้อมกับข้อความที่บอกว่า เราจำเป็นจะต้องไปชำระ เป็นข้อความที่อยู่หน้าเครื่องนะครับ โอเค ผมก็จะอย่างบางเคสเนี่ยนะครับ ผมก็จะเอา IMEI ตัวอย่างที่แบบ เช็คแล้วมันแสดงผลให้เราเห็นว่านะครับ เราเช็คไป 2 ตัวแล้วนะ เครดิตถูกตัดไปแล้ว เห็นไหมครับ อย่างเคสนี้ถ้ามีค้างงวดชำระกรุณาชำระก็จะเป็นข้อความจากระบบนะครับ ไม่ได้เป็นข้อความที่ผมเขียนขึ้นมาเองหรืออะไรทั้งสิ้น จะเป็นข้อความที่ตรงอยู่กับหน้าเครื่องเลย โดยเราจะยึดจาก status on เป็นหลักครับ จะไม่ได้สนใจตรงนี้ครับ จะไม่ค่อยได้สนใจตรงนี้ ตรงนี้เป็นหลักเลยนะครับ ถ้าตรงนี้เป็น on ยังไงก็ติดรายเดือนต่อให้เครื่องนั้นใช้งานได้อยู่ ยังไม่ค้างบิล หรือต่อให้เครื่องนั้นไม่มีข้อความไม่มีอะไรเลย อาจจะเป็นเครื่องปลดล็อกมา มันก็ IMEI ก็คือ IMEI ครับที่อยู่บนระบบของ Samsung ซึ่งเราไม่สามารถเปลี่ยนในเครื่องได้อยู่แล้วนะครับ โอเค ทีนี้ก็มาที่ IMEI ที่ไม่ล็อก ถ้าไม่ล็อกจะโชว์สถานะแบบนี้ครับ เห็นไหมครับว่าผมเช็คไปทั้งหมด 3 แล้วนะครับ3 IMEI แล้วอ่ะก็ถ้าไม่ล็อกจะโชว์แบบนี้การันตี 100% ว่าไม่ล็อกแน่นอนครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับจะต้องอยู่กับ IMEI ที่เราคีย์เข้าไปนะครับ ถ้าเราคีย์ IMEI ผิดนะครับ ระบบจะแจ้งว่า not lock นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ ถ้าเราคีย์มี่ผิดนะครับ เราก็จะเสียเครดิตฟรี เพราะฉะนั้นทุกอย่างจะมีการจัดเก็บไว้อยู่ใน history ของเรานะครับ ผม copy IMEI ใหม่มานะครับ ตอนนี้ผมเช็คไปแล้วทั้งหมด 5 4 IMEI IMEI ที่ 5กำลังเช็ค เราจะเห็นนะครับการแสดงผล not lock แบบนี้ โอเค นี่ก็คือเครื่องไม่ล็อก เราใช้ไปทั้งหมด 5 เครื่อง เช็คไปแล้ว 5 ตัว ใน history จะมีบอกเลยนะครับ จะมีบอกเลย เราจะพิมพ์ IMEI ก็ได้ หรือเรากดมาที่ history เนี่ย แล้วเรากด search ได้เลยนะครับ ก็จะบอกประวัติการเช็คของเราทั้งหมด แล้วก็วันที่เราเช็ค แล้วก็เวลาที่เราเช็คนะครับ เวลาเนี่ยก็อาจจะบวกเข้าไปประมาณ 1 ชั่วโมงจากเวลาปกตินะครับ ไม่มีผล ทีนี้ในรายละเอียดตรงนี้ก็จะอยู่ในนี้ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นอาจารย์ครับ ผมเช็คแล้วครับ ระบบแจ้งว่า not lock แต่เครื่องมันล็อกครับ ผมบอกเฮ้ยไม่มีทาง ไปดูดีๆ IMEI ใส่ถูกอ๋อผมใส่ผิดครับอาจารย์ แน่นอนมันก็แสดงผลเป็น not lock เพราะ database มันอ่าน IMEI นั้นไม่เจอฐานข้อมูล ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นทุกอย่างจะอยู่ในนี้หมดนะครับ จะอยู่ในการทำงานในนี้ทั้งหมดในส่วนของการเช็คนะครับสำหรับการเริ่มทำงานนะครับ ก็ปลอดภัยสำหรับท่านที่ต้องการเติมเครดิตนะครับ ทักได้ที่เพจ GSM Online TH นะครับ GSM Online TH แจ้งว่าต้องการเติมเครดิต Right on Knock ครับ 10 เครดิตขั้นต่ำก็เท่ากับ 350 ต่อ 1 การเช็คนะครับ ใช้ 10 เครดิตนะครับต่อ 1 การเช็คใช้ต่อ 1 การเช็คใช้ 1 เครดิตครับ ก็มีมูลค่าเท่ากับ 35 บาท เหมือนที่เราเช็คกันอยู่ปัจจุบันนี้นะครับ โอเคนะครับ เป็นวิดีโอสั้นๆที่คิดว่าจะทำให้เราทำงานกันได้ง่ายขึ้นบนระบบการทำงานที่ถูกต้องนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ